Hi everyone! Welcome to English with PangPond. Today we are going to learn some words. So, are you ready? Of course you are. Let's go!
เป็นไงเครื่องบินของอ้วนนะบินท่าพลิกแพงไล่ลุ่ยนะ
ฮ่าฮ่าฮ่าของอ้วนเจ๋งกว่า
<laughs> เครื่องบินของปอนตดได้ด้วยเหมือนเครื่องบินรบเมื่อวานนี้เลยใช่ไหม
ปังปอน ไปเอาแป้งที่ไหนมาเล่นนะฮะดูสิห้องเรียนน่ะเลอะเทอะหมดแล้วเนี่ยอยู่เงียบๆเรียบร้อยอย่างคิดเด้เขาไม่ได้หรือยังไงนะ ใช่ไหมจ้าคิดเด้ อ้าว
วันนี้คิดได้ไม่มาโรงเรียนละครับครูกิ๊ก
โอ้ อาคิกเล่หายไปไหนอ่ะ
เข้าใจแล้วที่แท้เครื่องบินก็ลอยได้ด้วยแรงยกที่เกิดจากอากาศที่ผ่านใต้ปีกเมื่อแรงยกมากกว่าน้ำหนักเครื่อง เครื่องบินก็จะลอยได้นี่เอง หมายความว่าถ้าไม่มีปีกเครื่องบินก็จะบินไม่ได้สินะ ฮ่าฮ่าฮ่า อย่างนี้เราแอบไปเจาะรูปีกเครื่องบินให้หมดก็สิ้นเรื่องคิดเด้ รั้วสูงขนาดนี้จะเข้าไปได้ยังไงกันล่ะเนี่ย
คิดเด้ คิดเด้แอบมาเล่นอะไรหนุกๆคนเดียวอีกแล้ว
เฮ้ยนั่งอ่ะดิไม่ยอมชวนเพื่อนๆเลยเนาะ
แล้วเลอมาทำอะไรที่ฐานทัพอากาศเนี่ย
คือ
อย่าให้พวกเด็กมนุษย์ตัวป่วนนั่นรู้ตัวก่อนล่ะ
คือคิดเด้ อยากเห็นเครื่องบินชัดๆน่ะ
อ๋อว้าวว้าวปอนก็อยากเห็นนะ
จริงๆแล้วอ่ะพวกเราก็เคยเห็นแต่ไกลๆอ่ะเนาะไม่เคยเห็นใกล้ๆเลยสักที
งั้นพวกเราเข้าไปดูเครื่องบินกันเถอะ
ยืนเฝ้าไม่กระพริบตาแบบนี้พวกเราจะแอบเข้าไปได้ยังไงกันเนี่ย
จากกังเลยเก๊กวิชาข้างสุดยอกเลยลี่มาอาหง
จะบ้าเหรอน้าทหารนะเขาถือปืนยาวน่ากลัวโอ้ไม่สู้ด้วยหรอกนะเอออาปังปองทำอะไรอ่ะ
<laughs> นี่เป็นลายพรางไงล่ะ ทำแบบเนี้ยพวกน้าทหารจะได้มองไม่เห็น
จะไล่ผงจริงๆเหรอ
เห็นมาได้ผลจริงๆด้วย
โอ้ยสุดยอดเลย
ไม่น่าเชื่อเลย
นี่เด็กๆไปไหนกันน่ะห้ามเข้านะครับ
ทิ้งไล่ยังไงเนี่ย
เฮ้ย กลับมานี่ก่อน
เฮ้ย มานี่ก่อน
ว้าว
ว้าว
ขอโทษจริงๆนะคะที่เด็กๆไปวุ่นวายนะคะ
พวกเด็กๆคงจะชื่นชมทหารมากๆเลยแหละครับก็เลยไปหาถึงฐานทัพนี่เป็นเพราะผมได้ฝึกสอนเด็กๆให้มีวินัยเข้มแข็งอดทนสมเป็นชายชาติทหารจริงๆนะครับ
ว้ายไม่ใช่สักหน่อยหนึ่ง
ว่าเป็นผู้หญิงหนอ
Listen and repeat with me. Flag, flag, F L A G, flag, flag.
ธง
Paper plane, paper plane. P A P E R P L A N E. Paper plane, paper plane.
เครื่องบินกระดาษ
Stand, stand. S T A N D. Stand, stand.
ยืน
Clown, clown. C O U L D. Clown, clown.
เมฆ
Plane, plane. P L A N E. Plane, plane.
เครื่องบิน
That was fun, right? Oh no! It's time to say goodbye. But don't worry, we'll come back real soon. See you next time. Oh hey, almost forgot. Be sure to subscribe to our YouTube channel, PangPondClub, so you won't miss a thing.